สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ไม่คิดว่าจะได้ของขวัญชิ้นนี้ เมียเอาของขวัญมาให้สามี เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมาย หลังได้มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ออกมาโพสต์คลิปว่า วันนี้ได้ให้ของขวัญสามี ซึ่งเป็นของขวัญที่อยากได้มามากกว่า สอง ปี ซึ่งพอสามีเปิดกล่องออกดูนั้น เรียกได้ว่าดีใจกันทั้งบ้านเลยทีเดียว เพราะของขวัญที่รอมาตลอด สอง ปี ก็คือลูกนั่นเอง วันนี้มาแล้ว คนเป็นย่าที่กำลังทำงานอยู่ถึงกับน้ำตาไหล โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า รอมา สอง ปี วันนี้หนูมาแล้ว ความรักของทั้งบ้าน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ